ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แล้วก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะที่ให้ เกียรติให้ความสำคัญกับ นิคมนะครับเป็นเรื่องที่ ในการมองเห็นในการที่จะดำเนินการยิ่งขึ้นนะครับครับก็ขยับเข้ามาอยู่ในตัวเมืองพระพุทธบาท
ด้วยผู้ประกอบการ การทำเหมือง
ลองพัฒนากลุ่มเป้าหมายพิเศษในการขับเคลื่อนงานของนิคมเป็นโครงการนำร่อง
บนหน้าพระลานค่ะท่านธนพิพัฒน์นะคะท่านก็เป็นนายกนะคะคนหนุ่มไฟแรงนะคะดูและท่านก็มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพให้ความสำคัญค่ะแล้วก็สืบเนื่องมาจากที่ตามที่ท่านผู้ปกครองได้กับภารกิจงานของกรมพัฒน์เนี่ยนะคะเราก็ให้ความสำคัญจากทุกภาคส่วนค่ะในการที่เราจะมาร่วมกันจัดสวัสดิการสังคมนะคะแล้วก็ที่มีรอยยิ้มผู้คนนะคะในทุกมิติด้วยนะคะก็สุดท้ายนะคะก็ขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกท่านนะคะผู้ใหญ่ใจดีนั่งแถวหน้านะคะแล้วก็วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะท่านประธาน
ท่านอธิบดียังอยู่
ในวันนี้ค่ะ
สอง ผู้แทนนะครับ
ค่ะงั้นขออนุญาตนะคะขอเรียนเชิญ
ช่างภาพเก็บภาพก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ครับผมขออนุญาตเก็บภาพครับภาพสัญลักษณ์ของเราครับ
เพื่อให้รับมอบให้แก่ประชาชนนะคะ ค่ะหลังจากรับมอบข้าวสารเสร็จนะคะท่านประธานในพิธีและคณะผู้มีเกียรตินะคะจะร่วมเยี่ยมชมบูธนะคะและหนูจะขอ